สวัสดีเจ้าเจ้าวันนี้มาขายหมูเจ้า นี่เจ้าวันนี้ขายหมู
เช้าวันนี้น้องเขาสามคนนะเจ้าตื่นมาตั้งแต่ตีห้านะเจ้า เตรียมตัวขายหมูเจ้าเตรียมผ้าเตรียมหยังนะเจ้าเนาะ รอรถมานะเจ้าเนาะ นี่เจ้าน้องเบญจะขายหมูทุกๆอาทิตย์นะเจ้าอาทิตย์ละแปดสิบห้าถึงเก้าสิบตัวนะเจ้าแล้วแต่รอบนะเจ้าแล้วแต่หมูว่าใหญ่ก่อนะเจ้าคุณสามีก็น้องเป้นะเจ้าก็จะถือผ้าคนละข้างนะเจ้า ไล่หมูนะเจ้าตอนขึ้นรถเจ้าส่วนน้องเบนนะเจ้าก็จะอยู่หน้า อยู่ข้างหน้านะเจ้าคอยนับหมูแหมหนึ่งรอบนะเจ้าว่าหมูที่เฮาจะขายออกไปนะเจ้าได้กี่ตัวนะเจ้าอันบ่ได้เจ้าหลงลืมบ่ได้เด็ดขาดนะเจ้า ขาดก็บ่ได้นะเจ้าหรือเกินก็บ่ได้นะเจ้าเนาะ เพราะฉะนั้นน้องเบนจะต้องนับเป๊ะๆนะเจ้าเนาะน้องเบนจะนับตะวานะเจ้าก่อนจะขายหมูหนึ่งรอบนะเจ้าตีเช็คสเปรย์ไว้ฉีดสเปรย์ตรงข้างหลังนะเจ้าหนึ่งรอบนะเจ้า แล้วก็จะมานับตอนเอาออกเมื่อกี้นะเจ้าตรงหน้าประตูแหมหนึ่งรอบนะเจ้าแล้วตอนหมูไล่ขึ้นรถนะเจ้าก็จะมานับแหมหนึ่งรอบนะเจ้าสามรอบต้องตรงเหมือนกันทุกข้างนะเจ้า ห้ามห้ามเกินเด็ดขาดอันเท่าแก่ติดลบนะเจ้า
พนักงานขายหมู เออ ขายหมูตีห้าวันนี้ พนักงานขายหมู ตื่นตีห้านะเจ้ามาขายหมูกันตอนนี้ตีห้าอยู่นะเจ้า ช่วยกัน ขายหมูสามคนนะเจ้าเนาะ ถ้าแกบ่มีเจ้าถ้าแก บ่มานะเจ้าน้องเขาต้องนับหมูให้ตรงนะเจ้าแล้วก็ขายกันเจ้า หมูที่จะขายก็อยู่ที่แปดสิบห้าถึงเก้าสิบตัวนะเจ้าเนาะ น้องเป้กับคุณสามีจะเป็นคนถือผ้าไหลตอนขึ้นรถนะเจ้าเนาะ
ตีนี่นะเจ้าหมูที่น้องเบนจะขายจะอยู่ที่น้ำหนักหมูนะเจ้าหนึ่งตัวนะเจ้าอยู่ที่ร้อยสิบสามกิโลถึงร้อยสิบเจ็ดกิโลนะเจ้าถ้าเกินกว่านี้นะเจ้าเขาก็จะหักนะเจ้าหักกับโรงงานนะเจ้าว่ามีไขมันเยอะเกิน
นี่เจ้าตอนนี้ก็ ไล่คอกแรกนะเจ้าเนาะไล่ จันแรกเต็มแล้วนะเจ้าเนาะวันนี้น้องเบนจะขายอยู่ประมาณ เก้าสิบตัวนะเจ้ามาหัวจะจะรถจะใช้ได้ก่อนนะเจ้าน้องเบนล็อกไว้ที่เก้าสิบตัวนะเจ้าเนาะ นี่เจ้าจานแรกจานบนใส่อยู่ที่สี่สิบสองตัวนะเจ้าเนาะ นี่เจ้าจานหลุมจะใส่อยู่ ประมาณสี่สิบกว่าตัวนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า นี่ก็เข้าไปไล่ข้างในอีกรอบนึงนะเจ้า นี่เจ้ากำลังทยอยจะเดินออกมานะเจ้าเนาะ ไร นี่เจ้า น้องเบนก็มีหน้าที่นับหมูอยู่ข้างนอกนะเจ้าเนาะคุณสามีก็น้องเป้ก็ไล่ข้างในเจ้า เถ้าแก่เปิ้นรอฮับตังค์อย่างเดียวนะเจ้าน้องต้องนับหมูขึ้นตรงนะเจ้าแล้วก็ขายให้เปิ้นเจ้าทำทุกอย่างเองหมดนะเจ้า เถ้าแก่ก็ รอเอาเงินนะเจ้าน้องเบนก็ไล่หมูขึ้นต้นขึ้นรถนะเจ้าเนาะแต่ว่าหมูออกมาวันนี้จะออกมาว่าน้ำหนักต่อใดต่อใดนะเจ้าแล้วก็ขายก็เช็คเนื้อแหมรอบเนื้อเจ้าว่าเนื้ออยู่ในเกณฑ์ตีต่อใดนะเจ้าเนาะแล้วก็เปิ้นก็โอนเข้าบัญชีของเถ้าแก่เลยนะเจ้า แต่น้องต้องนับหมูให้ตรงนะเจ้าสามสี่เพื่อเถ้าแก่จะได้ขายหมูแบบ มีกำไรอย่างเงี้ยเจ้าเนาะเขาต้องบริหารให้เปิ้นทุกอย่างนะเจ้า หมูที่น้องเบนจะขายนะเจ้าเนาะน้องเบนจะต้องปิดเข้าตั้งแต่ตะวานะเจ้าปิดเข้าไว้นะเจ้าอดเข้าหนึ่งวันนะเจ้า แล้วก็ คือหมูอยู่ตีน้ำหนักที่จะขายก็ประมาณอยู่ตี ร้อยสิบสามนะเจ้าถึงร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดกิโลนะเจ้าถ้าเกินกว่านั้นนะเจ้าน้ำหนักหมูเกินร้อยสิบแปดนะเจ้าก็จะโดนหักตังค์นะเจ้าเนาะเพราะว่าก็จะมีไขมันเยอะนะเจ้า ไขมันเยอะไขมันในเจ้าต้องหมูต้องอยู่ในเกณฑ์นะเจ้าเนาะถึงจะขายออกมาราคาดีนะเจ้านี่เจ้าคุณสามีก็น้องเป้ก็ไล่ข้างในนะเจ้าเนาะ ไล่หมูออกมานะเจ้าน้องเป้จะขายทุกๆอาทิตย์นะเจ้าเนาะ นี่เจ้าขายทุกอาทิตย์นะเจ้า หมูหมูที่น้องเบนเลี้ยงมาเนี่ยเจ้าเนาะขายช่วงนี้หมู ราคาจะอยู่ที่ร้อยสี่สิบนะเจ้าถึงร้อยสี่สิบห้าบาทนะเจ้า ราคาในเกาหลีนะเจ้าเนาะ เจ็ด เจ็ดตัว เก้าสามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสอง สามสิบสามสามสิบสี่ เนี่ยเจ้า น้องเบนกันเช็คสเปรย์นะเจ้าสีแดงเนี่ย น้องเบนก็จะนับหนึ่งรอบแล้วนะเจ้าแต่ว่าวันนี้ก็นับแหมรอบหนึ่งนะเจ้าตอนออกหน้าประตูนะเจ้าแล้วเวลาใกล้จะขายนะเจ้าเนาะไล่มาออกมาข้างนอกเสร็จแล้วนะเจ้าน้องเบนต้องไปยืนอยู่หน้าประตูตรงปูนนะเจ้าเนาะตรงเปิดประตูรถนู่นนะเจ้าแหมรอบหนึ่งนะเจ้าน้องเบนจะนับสามรอบนะเจ้าให้มันตรงนะเจ้าถ้าถ้าหายไปตัวหรือ หรือขาดไปตัวหนึ่งนะเจ้าหรือเกินถ้าเกินไปตัวหนึ่งนะเจ้าเฮาก็ติดลบนะเจ้าเพราะฉะนั้นเฮาจะต้อง นับให้มันแม่นๆนะเจ้าเนาะ สามสิบสี่ตัวละ เจ้าตอนนี้ยังตีห้าเนี่ยจะ ตีห้าครึ่งแล้วเจ้าเริ่มแจ้งมาแล้วเจ้า เริ่มจะแจ้งมาแล้วนะเจ้าเนาะ นี่เจ้าทุกๆอาทิตย์นะเจ้าต้องเป็นจะขาย นะเจ้าอาทิตย์ละ ประมาณแปดสิบนะเจ้าเนาะแปดสิบห้าถึงเก้าสิบตัวนะเจ้าทุกอาทิตย์เลยนะเจ้าเนาะ
รอบนี้หมูสวยอ้วนดีขนาดนะเจ้าน้ำหนักไทยจะดี
นี่เจ้า หมูในคอกกำลังไล่เข้ามานะเจ้า ทำไป สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่
นี่เจ้าหลังจากที่ไล่ออกมาเสร็จหมดแล้วนะเจ้า ทีเนี้ยออกมาตั้งนอกนะเจ้าก็จะเห็นมีตัวน้อยอยู่นะเจ้า ก็จะฉีดสเปรย์สีฟ้าไว้นะเจ้าเพื่อจะมาขายแต่เจ้ารอจะขายอาทิตย์หน้าแหมรอบนึงนะเจ้า จะขายแต่สีแดงนะเจ้าที่ฉีดไว้ข้างหลังนะเจ้า ส่วนมากนะเจ้าหมูนะเจ้าในฟาร์มนะเจ้าคุณสามีจะเป็นคนเช็คสเปรย์หมดนะเจ้าจะดูจากตาเปล่านะเจ้าว่าหมูตัวนี้สมควรขายได้หรือยังนะเจ้าน้ำหนักเท่าใดนะเจ้าคุณสามีจะเป็นคนเช็คนะเจ้า นี่เจ้าหลังจากที่ไล่หมูตอนขึ้นรถเสร็จแล้วนะเจ้าน้องเขาก็พากันนะเจ้ามาเคาะขี้นะเจ้าทางเดินแบบนี้นะเจ้าพยายามที่บ่ฮื้อรถนะเจ้าเหยียบขี้หมูนะเจ้า ออกไปจากฟาร์มเจ้าพยายามกวาดขี้นะเจ้าออกให้หมดแล้วก็ค่อยค่อยให้รถขับขึ้นมานะเจ้าเนาะนี่เจ้าตอนนี้ก็กวาดก็จะเสร็จแล้วนะเจ้าก็กวาดกองกองไว้นะเจ้าแล้วก็เดี๋ยวเอารถเข็นนะเจ้ามาตักนะเจ้าไปทิ้งลงในบ่อขี้เจ้าหลังจากนั้นจะต้องมาล้างรองเท้านะเจ้าก่อนที่จะเดินไปเดินมานะเจ้าฆ่าเชื้อโรคทุกครั้งนะเจ้าเพราะว่าเชื้อโรคอาจจะมาแต่รถก็ได้นะเจ้าเพราะเพราะว่ารถไปรับหมูมาจากหลายฟาร์มนะเจ้า คลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้าน้องเบญฝากทุกคนแชร์คลิปให้จิมเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเจ้า